ความหมายของการแผ่เมตตา เมตตา หมายถึงความรัก ความปรารถนาดี ที่ต้องการให้ผู้อื่นมีความสุขความเจริญ โดยปราศจากความอิจฉาริษยาต่อกัน รวมถึงการมีไมตรีจิตอย่างมิตร การแผ่เมตตาจึงเป็นการส่งจิตที่เต็มไปด้วยความรักและหวังดี ที่จะให้สรรพสัตว์ทั้งหลายพบเจอความสุข ความสมหวัง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ รุกขเทวดา หรือสัตว์ เป็นการแสดงออกที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมของผู้ที่แผ่เมตตาให้ การแผ่เมตตาเป็นสิ่งที่ปฏิบัติต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ เพราะเล็งเห็นว่าการแผ่เมตตาจะทำให้ผู้คนมีจิตใจอ่อนโยน และนำพาสันติมาให้ และเกิดความสุขทั้งกับผู้ให้และผู้รับ ให้เพื่อนร่วมโลกได้พบความสุขความเจริญ ด้วยเหตุเช่นนี้ จึงทำให้มนุษย์และสัตว์สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีน้ำใจต่อกัน และรักใคร่สมัครส